เอา และแล้ว เจ้าดาว ก็จุกระชากนางมา พร้อมด้วย เจ้าดาว
น้อยนี่แกเป็นใครเนี่ยฮะสุชาติราชสมัยแบบนี้ไงรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเนี่ยเป็นเจ้านะฉันเป็นถึงเชื้อพระวงศ์แกทำแบบนี้นะทุเรศมากๆเลยแกไม่ใช่คนดีแกเป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วดูสิแต่งตัวอย่างเฮาเลยดูไม่ได้เลยไม่มีสกุลลุนชาติบ้านแม่แกน่ะ
หรอก
ไม่ใช่ฉันเป็นโจรฉันเป็นคนดีหรอกถ้าเป็นคนดีคงไม่ทำแบบนี้หรอกเพราะว่าฉันเป็นโจรฉันชื่อว่าโจรเสือดาวเป็นลูกของพ่อเสือดำที่จะจับเธอมาวันนี้เนี่ยฉันต้องการสร้อยทองสิ่งของมีค่าจากตัวเธอฉันต้องการมาให้หมดเลยฉันถูกเสือโจรมาที่นี่เธออย่าปากดีให้มันมากนะระวังตัวไว้ด้วยถ้าว่าเธอพูดจะไม่เข้าหูเนี่ยฉันจะปาดคอเธอ
ก็ใช่ไง จด จะ
ฉันไม่สนใจทั้งนั้นหรอกฉันจะจับเธอถ้าว่าเธอพูดจาไม่เข้าหูอ่ะฉันจะปาดคอเธอและที่สำคัญเลยสิ่งของทั้งหมดนะฉันจะเอาไปฉันจะเอาไปขายเพื่อเลี้ยงลูกน้อง
หยุดอยู่นี่นะ หัวหน้า หยุด
อะไร
เล่นลิเกทรงงกมาก
เล่นขี้มูกกันแล้วอ่ะพระเอกนางเอกอ่ะ
ไม่ต้องพูด เขาไม่ได้คุยกับมึง
ไอ้บ้ามาเอาค่ายามาเลยมึงตีกูกี่วันแล้วเนี่ย
กูเล่นตามเรื่อง
แกนี่ก็ทนเหมือนกันนะวันที่หกแล้วปากยังดีอยู่เลย
ปากเป็นไงบ้างคะ
อ่ะ
ปากเป็นยังไงบ้าง
อ่ะปากไม่เป็นไรแต่หูกูอื้อหมดแล้วตอนนี้
ไอ้โจรบ้าแล้วนี่แกจับฉันมาทำไมเนี่ยฮะ
ถามว่าฉันจับเธอมาทำไมเหรอ ฉันต้องการสร้อยทองเส้นนี้
เฮ้ย
ดูท่าทางแล้วเนี่ยถ้าเอาไปขาย คงจะได้หลายตังค์ลูกน้องของฉันในซ่องโจรก็คงจะสุขสบายไปอีกนาน
กล้ามากจริงนะ
แต่ไหนๆฉันฉุดเธอมาแล้วจะเอาแค่สร้อยทองอย่างเดียวมันก็น่าเสียดายว่ะไอ้ดับ
จะทำอะไรวะเพื่อน
สวย
ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุด
ว้าย
ที่ฉันเคยเจอมา
โอ้โห ขอดูหน้าหน่อยค่ะคนที่สวยคนไหน
แต่ว่า ปลายจมูกเธอแหลมที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา
อยู่แล้วเพราะว่า ฉันทำมาแพง
วันนี้น่ะ
ทำไม
ฉันน่ะ
ทำไม
จะปล้นสวัสดเธอ
อะไร เขาคุยกันสองคนไม่ได้เกี่ยวกับมึง
ไอ้บาส
แล้วก็ไม่เข็ดจริงๆ
แล้วกูไม่ได้คิดจะปล้นสวัสดมึงด้วยจำไว้
ทำไม
คนอย่างกูไม่ทำทางพ่อกู
นั่นไงแต่ฟองกูว่าแล้วกินที่รับขายที่แจ้ง คืนนี้อดนะ
สองคน
พูดแล้วนะ แหมเห็นตังค์แล้วเดินให้แฟลตเลยนะ
ก็ต้องตามไว้สิจ๊ะ
ดี เอาตังค์มาเยอะๆให้ฉันปล้น
นี่
นะครับ
ของใครของมัน
เวลาสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับไอ้ดับ
ขอบคุณนะคะ
มึงจัดการเหยื่อไปก่อนเลย
จัดการอะไรนะกูก็รอตังค์เหมือนมึงเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเรียกนะ
เขาก็เรียกกู
ขอบคุณแม่นานะคะ
เออ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
บอก มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บอกเขาหน่อยนะ
แม่จันขอบคุณ
ว่า
แม่บุ๋ม
ว่าให้โทษโทษนะนางเหงามากเลยตอนเนี้ย
นั่งไปเอามาพึกไปก่อนพี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ติ๊กด้วยนะคะ
ครับผมครับ
คุณพี่นัทนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะ
บิ๊กยิงครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้ไหม
ขอบคุณพี่ติ๊กครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เวลาสักครู่นะครับ
ไม่คิดจะเดินรับรางวัลกับเขาบ้างเลยเหรอป้า
มันต้องถามว่าเขาไม่คิดให้กูบ้างเหรอ
เจ๊กุ๊กนะครับ
ขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับคุณแม่จันนะครับ
เดี๋ยวกลัวไม่ได้พูด
ขอบคุณค่ะ
ดีครับ คุณพี่บุ๋มครับ
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณครับ
สาธุ
เดี๋ยวก่อนนะรออยู่นี่นะ
ขอรันจริงครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวจะมาปล้น
ไม่อยากรอเลยอยากเดินไปด้วยอ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณพิเศษครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับที่ มอบให้กับน้องแบงค์น้องปอยแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไหม
ขอบคุณพี่แป้งนะครับพี่แป้งฝรั่งเศส
อืม
น้องบาสด้วยครับ
ขอบคุณพี่นุชครับ
ไอ้ที่กล้าเดินไม่ได้เผื่อเขาจะให้บ้าง
ได้ไหม
เขาอาจจะให้เพราะความรำคาญไป
แกก็พูดไปมาดงมาเดินอะไรล่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
มันมีคนเดินมาแล้ว
ไหนอ่ะ
อ๋อไปเยี่ยว
โธ่
อ่ะตัวประกันหายไปไหนคนละเพื่อน
นี่
ได้ กูจมูกแทบแทงหน้ากู
แหม ไอ้ปากห้อย
อ้าว
ไอ้อ้วน
จมูกแหลมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไอ้กระท่อมสาวเมิน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ทำไม
หมิ่นกันขนาดนี้เลยว่าจัดสักท่อนนี้เพื่อน
โอ้ยได้แล้วเว้ยกระป๋อง
อันนี้
มันจะดีเอานะเพื่อน
เออน่าที่นี่เขาไม่อยากฟังอะไรเพราะๆหรอก
เออ
เขาต้องอยากฟังอะไรเพราะๆสิ
เอาสิลองสะกดหน่อย
กระท่อม
พอแล้วพอแล้ว
ทำไมไม่ร้อยจบอ่ะ
เอาละทรมานกูมากเลย
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ชินสักที
ยัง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 ไม่หมดรางวัลอ่ะ
ครับ
พี่แบงค์พี่แบงค์
แล้วรางวัลด้วยค่ะ
พี่แบงค์รับรางวัล
ขอบคุณครับ
ไอ้กระท่อมสาว
พูดปากไม่ต้องพูดไปนาง แต่เธอยังไม่อยากตาย
เฮ้ยอย่าฟาดตัวประกันกูนะเว้ย
ทำไม
กูจี้ไว้เฉยกูรู้ว่าของใครเป็นของใคร
ขอบคุณครับ
อุ๊ยน้องๆไหมโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มีรางวัลให้กับลิเก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สูงอายุที่สุดในทีมงาน
ให้ได้เลยนะคะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ยินจริงๆอ่ะ ของครับผม
อืม
ทำไมอย่ามาขำนางข้าหลวงของฉันนะ
น่าปล่อยให้เล่นคนเดียว ฉันจะปล้นสวัสดเธอ
ว่าจะไหวงั้นเหรอ
ใช่
แน่จริงแกเข้ามาสิฉันไม่กลัวแกหรอก
เธออย่ามาท้าทายฉันนะ
มาสิ
เออได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะหยิบยื่นความเป็นผัวให้กับเธอเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เก็บตัวได้เลย
น่า เกลียด จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูปอเปื้อน ไอ้โจรป่า อย่านะ จะไร เงาหัวถ้าสร้างปัญหา
โอ๊ย
กลับไปเล่นบ้านไหม ให้มันมีทรงนางเอกหน่อย
ถ้าไรเงาหัว ถ้าสร้างปัญหา ถ้ารู้ว่าข้าเป็นใคร
ไม่ราธิดาคนดี
ก็รู้นี่
อย่าทำเป็นยี เป็นนวล
จะไม่กลัวเลยจ้ะ
ขืน เล่นลิ้น มาตีรวน
เข้ามาสิ
มาพูดกวน อยู่ไกล
ไอ้โจไม่มีน้ำยา
ๆจะฉีกเสื้อผ้า
เฮ้ย
ผ้าให้เป็นผี
เอาเว้ย
ถ้าไม่หยุด
เว้ย
เฮ้ย
จู้จี้
อย่านะ
กวนใจ
เมื่อวานก็เตะขาไว้แล้วนะ
ช่วยไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยดาวตกหน้ามึงเพื่อน
หน้าเลยเหรอ
เอาเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ย
หญิงก็สู้ได้สู้ได้กำลังเราเยอะเราต้องสู้ได้ไหมคะเราต้องสู้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ยหญิงต้องสู้เขา
ทำไม
อย่านะ
ไม่ชอบ
เกลียดมาก
ไม่ชอบเลย หันหน้ามา
ไอ้โจรบ้าเฮ้ย
มา ทำไม
พี่นะหนูลบหน้าใหม่อีก
หืม อ้าว ได้ในเรื่องนี่
เฮ้ยอันนี้ใส่ไม่ดี
ฮุบมีฮุบ
ต้องลงต่ำมาอีกนิดนึง
เฮ้ย
เฮ้ยน็อกแน่
เอาไว้เอาเอาเอา
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่เหลือพื้นที่ว่างให้แกหอมอีกแล้วนี่แกหอมไม่มากไม่พออีก
ตาดำฉันก็หอมได้
อย่าทำตุ๊กตาฉัน
ฮะหอมไม่ได้เหรอ
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของใคร
ของหนู
ของฉัน
เริ่มตกลงกันไม่ลงตัวแล้ว
ของใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของฉันฉันนับไปแล้ว
เดี๋ยวของใคร
มึงเคลียร์ดิเคลียร์ดิเนี่ยเอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ของใคร
ของหนู
ของใคร
โอ้โห
ไม่เต็มปากด้วย
เอาแล้วเอาแล้วกันไม่ลงตัวแล้วไม่ลงตัวแล้ว
มันตีปากกูไว้กูไว้ใจได้กูเพื่อนมึงไม่ได้ดาว
ไปฝากไว้กับโจรด้วย
เออ
ทั้งหมดเนี่ยห้าพัน
อ่ะมึงถือเองนะ
นี่
ฝากไว้ก่อน
คนนี้ใส่ไม่ดี
เอาไว้
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิเอาเฮ้ยเอาเอาเอาแล้ว เป็นไงบ้างวะเพื่อน
หมดแล้วพรหมจารีกู
เฮ้ย มึงเป็นโจร
เฮ้ย ปากหายไปไหนอะ
เฮ้ยนี่ไงปอบตะกอบ
นิสัยไม่ดี
ปากก็หายไปไหนอะ
เอาเปล่าอีกไปไหมอ่ะนู่นเอาเปล่าอีกไปนู่น
คือขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เข้ามาสิจ้าแม่สาวน้อย
น่ากลัว เฮ้ย โอ้โห